คิดถึงพี่แนทค่ะช่วงนี้กระแสซีรีส์วายแล้วก็ยูริมาแรงมากๆเลยและในนี้ช่วงท้ายมันด้วยค่ะเราคิดเห็นยังไงคะกับการที่การตอบรับเยอะขนาดนี้
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกรู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีที่แบบว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะเอ่อเปิดรับในสิ่งนี้ครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะเอ๊ะ
ใช่ คืออย่างอย่างของพี่แนทเองอ่ะคือเราเราไปมาหลายประเทศในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะไปงาน fan meet ไปงาน fansign ไปขายหนัง
อืม
อ่าซึ่งเราก็จะได้รับ feedback จากคนทั้งโลกเลยอ่ะว่าเอ้ยซีรีส์วายซีรีส์ จี แอล ไทยอ่ะไม่แพ้ใครในโลก แทบจะแทบจะเป็นอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของโลกนี้แล้วด้วยซ้ำมันก็เป็นความภาคภูมิใจของของคนไทยแล้วก็พวกเราในฐานะผู้ผลิตด้วย
หนึ่งอืม
ใช่ครับ
อย่างคำว่าอันดับหนึ่งของโลกค่ะที่เราได้ยินแล้วในฐานะคนไทยเองหรือว่าในอุตสาหกรรมนี้ค่ะนอกจากความภูมิใจแล้วมันทำให้เห็นภาพอะไรอีก
มันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคือซอฟต์พาวเวอร์
อืม
จริงๆ เราไปเจอคนที่เขาแบบที่เขาเสพเขาชมซีรีส์เราเขารักนักแสดงเขาพยายามอยากศึกษาความเป็นไทย
อืม ค่ะ
พยายามอยากจะรู้จักภาษาไทยพยายามอยากจะกินอาหารไทยขนมไทย
เรียนรู้ culture ไทย อ่า อยากมาเที่ยวเมืองไทยเงี้ยอืม
อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วซีรีส์มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์แล้วอะทุกวันเนี้ยมันมันมันนำพาไปได้หลาย ๆ อย่างจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างการแข่งขันของในประเทศเราก็สูงมากเหมือนกันค่ะแข่งขันกันเองอืมมัน
เติมเติมมาก
<laughs>
เป็นไงบ้าง
มันต้องปรับตัวยังไงบ้างคะหรือว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็สนุกดีครับ แล้วก็ผมว่าการทำงานที่มีการแข่งขันนะมันเป็นอะไรที่ที่น่าสนใจและและตื่นเต้นและท้าทาย
อืม
มันทำให้แต่ละค่ายแต่ละผู้จัดเนี่ยต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ผลดีจะเกิดขึ้นกับคนดูครับ
การพัฒนาค่ะต้องพัฒนาในด้านไหนบ้างเพราะว่าอย่างเรื่องอื่นๆ production ต่างๆลงทุนหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องเส้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสำหรับผมอะผมมุมมองผมผมมองว่าการแสดงคือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
สำหรับสำหรับนักแสดงนะครับคือ production เนี่ยมันสามารถสร้างและหล่อหลอมขึ้นมาได้ด้วยเม็ดเงินในการลงทุน
อ่า
แต่จริงๆแล้วการแสดงของนักแสดงการเข้าถึงตัวละครสิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยการบ่มเพาะการฝึกฝนและความเข้าใจผมว่าสิ่งต่างเหล่านี้ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญ
แต่หลายคนเป็นห่วงเรื่องบทก็บอกว่าความเข้มข้นของบทเนื้อหาของบ้านเราคนเขียนบทยังไม่ได้มีคนเก่งเก่งมากพอที่จะแบบ support วงการอุตสาหกรรมนี้อะไรเงี้ย
มันผมมองว่ามันเป็นหลายๆอย่างครับพี่คือคือด้วยด้วยระยะเวลาในการทำงานของเราด้วย
อืม
budget ในการทำงานของเรา มันมันเป็นหลายๆคนกันจริงๆแล้วใครที่ที่โดดเข้ามาในอุตสาหกรรมตรงนี้น่าจะทราบดีอยู่ว่าเราทำงานด้วยข้อจำกัดมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเอ่อมันไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันได้ครับกับ
อืม
production ในต่างประเทศแต่ว่าแต่ยังไงซะผมว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเราเราเป็นประเทศที่มีฝีมือในด้าน production ค่อนข้างสูงครับ
อืม
มันมีการจ้างงานจากต่างชาติที่เข้ามาถ่ายทำในเมืองเราเพราะว่าเอ่อ ค่าครองชีพของเรา
อืม
ต่ำกว่าการลงทุนในบ้านเราต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเขาเขามีโอกาสที่มาสร้างผลงานในประเทศเราได้ง่ายกว่า
คุณเขียนบทที่เติบโตทันกับความเติบโตของอุตสาหกรรมไหมพี่เกดในมุมของพี่เกด
ผมว่าก็ยังขาดแคลนนะเอาจริงๆคนเขียนบทอะเท่าไหร่ก็ไม่พอในมุมมองผม
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนมีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันออกไป ผมเล่าแดนเล่า
อ่า
พี่ๆเล่าก็แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นผมว่าคนเขียนบทอะเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วตอนปัจจุบันนี้ค่ะ การให้ค่ากับคนเขียนบทในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ทราบผมว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับจากในมุมมองของผมนะจากการที่อยู่วงการมานานตั้งแต่ตอนเล่นอยู่ตอนแต่ตอนทำงานเบื้องหลังต้นๆจนถึงตอนนี้ผมว่าเออ
อืม
เออเราเห็นคุณค่าของคน production มากขึ้นในในทุกๆมิติไม่ใช่ว่าไม่เฉพาะคนเขียนบทอย่างเดียวในในทุกๆตำแหน่งนะฮะผมว่าเรามีความเข้าใจด้าน production กันมากขึ้นครับ
จริงๆอ่ะเคยคุยกันค่ะ บอกว่าจริงๆการทำซีรีส์ออกมาเรื่องนึงอ่ะมันมันไม่ใช่งานเดี่ยวนะ
อ่า
จะบอกว่ามันเป็นงานของเราสองคนไม่ใช่
มันเป็นงานกลุ่ม
มันเป็นงานกลุ่มมากๆ
no
ที่อาศัยความร่วมมือและก็ฝีมือ แล้วก็ความทุ่มเทของทุกแผนกที่อยู่ในกองเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะทีมบททีมกล้อง ทีมไฟ ทีม produce ทีม prop ทีมโหมันแบบมันมันมัน
ไม่เว้นแม้กระทั่งสวัสดิการนะถ้ามีสวัสดิการกองไหนกองนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
ในส่วนของทำ production ทุกบทนี่จะต้องผ่านตาพี่กับพี่เกดหมดเลยนะ
พี่เอ่อคือในส่วน production จะเป็นพี่เขตค่ะ พี่เขตตรวจบทเองทั้งหมด แก้เองทั้งหมด
อ่านบทเองทั้งหมด
เอ่อกำกับเองแล้วก็คุมตัดเองทั้งหมดด้วย
รับ
ทั้งหมดเลย
ดู
จบ
นะคะ
ดูใช้งานดู
รับจบ
อ่า
ดูใช้งานหนักไหม
เหลือเหลือเหลือแค่เขียน
เออ
คือคือรับจบ
เองแล้วนะ
ใช่รับจบรับจบก็ก็จริงๆทุกตัวหนังสือค่ะก็ผ่าน
รับจบ จริง จริงๆแล้วเป็นมาตั้งแต่เรื่องแรกจริงๆเอ่อซีรีส์ทุกเรื่องของกองทัพโปรดักชั่นตั้งแต่เริ่มผลิตมาผมก็ทำหน้าที่นี้มาตลอดอยู่แล้วมันไม่มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเอาจริงๆแล้ว ทำมานานแล้ว
ใช่ก็ก็ตรวจเองค่ะตรวจเองทั้งหมด
ครับ
การเติบโตของกองทัพโปรดักชั่นในปีนี้เป็นไงบ้างฮะ ก้าวกระโดดไหม
ก็ ก้าวกระโดดไหมจริงๆปีนี้เราทำเรื่องยากๆค่อนข้างเยอะ
อืม
ที่เราที่เราก็ก็รู้ตัวแหละพูดกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าปีนี้จะยากนะแต่เราจะสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจาก
ใช่ เหมือนกับ อืมการแข่งขันมันสูงอย่างที่บอกอ่ะ
การแข่งขันมันสูงแล้วก็แล้วก็เอ่อการแข่งขันมันสูงอุตสาหกรรมมันแบบมันยากขึ้นเยอะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องเรียนตามตรงอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะเปิดช่องทางใหม่ๆอ่าเปิดช่องทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไมโครที่เราทำอยู่ใน
อ่า
ช่องออนไลน์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งซีรีส์ที่เราที่อย่างเงี้ย long form ที่เราที่เราทำเองก็ ก็ ค่อนข้างเป็นปีที่ต้องสู้
อืม
อืมค่ะ
แล้วสิ่งไหนที่ทำให้พี่เขต ที่เป็นพระเอกเลยอะค่ะ มาหันมาจับทางนี้แล้วก็อยู่ต่อไปในวงการนี้
คือผมอะใช้ชีวิตในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เข้าวงการตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปด มาจนถึงทุกวันนี้ผมว่าผมเห็นวงการมาหลากหลายรูปแบบแล้วที่สำคัญคือวงการบันเทิงเป็นชีวิตผมเพราะฉะนั้นจากเบื้องหน้าไปเป็นเบื้องหลังผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยสำหรับผมมันเป็นมันเป็นเป็นอะไรที่เหมือนเป็นชีวิตของผมอยู่แล้วถ้าไม่ทำสิแปลกครับ
อืม
คือกองทัพโปรดักชั่นจริงๆเกิดขึ้นมาจากคำพูดเดียวของพี่เขต เขาเคยพูดกับแนทว่าคือจริงๆอะแนททำงานของแนทอยู่แล้วเนาะเออแล้วพอพอมาคบกันอะไรเงี้ยค่ะก็เขาเขาพูดขึ้นมาคำนึงแค่ว่าชีวิตเขาอ่ะคือกองถ่าย
อ่า อืม
คือละครคือซีรีส์เขาอันนี้คือชีวิต ที่เขาเขาเขาอยากจะอยากจะทำ
อ่า
อ่าก็เลยเกิดเป็นกองทัพโปรดักชั่น
แต่พี่เขตเติบโตในช่วงที่อ่าบ้านเรามันไม่ได้เปิดรับซีรีส์ยูริซีรีส์วายได้ขนาด
แล้วคำถาม
ไม่ไม่ได้เปิดรับเลย
เออแล้วพอพอมามามาต้องพี่เอกพี่เอกต้องมาทำเองในขณะที่แบบว่าเอ้ยตอนตอนตอนเราสมัยเราเป็นนักเอ่อนักแสดงเราอยู่ใน
ครับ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 
เรื่องเวอร์ชันปกติมันต้องปรับตัวยังไง
ครับใช่ มันก็ปรับตัวเยอะไหมปรับตัวเยอะแต่ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่รอบรอบตัวรอบตัวตัวเราอยู่แล้วเพียงว่ามันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนวันนี้มันอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่อยู่ในที่ที่เป็น public ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ผมรู้สึกดีด้วยซ้ำที่มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในในในแง่มุมแบบนี้ครับ
ที่ผ่านมาเคยเคยเจอคนตั้งคำถามไหมคะว่าทำไมถึงเลือกทำ
ซีรีส์
ทุกวันนี้ยังเจออยู่เลยเวลาเจอผู้ใหญ่หรือเจอใครอะไรอย่างเงี้ยยังแบบเอ้ยทำไมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเราก็เลยพยายามบอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
เออมันคือเรื่องของการบอกเล่าความรักรูปแบบหนึ่ง
ใช่
มันไม่ได้เป็นเรื่องของเพศสภาพอ่ะ
ค่ะ
เออใช่มันก็คือมันก็คือเรื่องราวความรักของคนแค่นั้นเอง
ต้องต้องสารภาพตามตรงว่าเรื่องเนี้ย Doctor's Mine เป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่าเออผมต้องกับซีรีส์วาย
อ่าใช่เขาบอกอยู่
อืมผมผมรู้สึกว่าผมเข้าใจความเป็นซีรีส์วายมากขึ้น จากเรื่องแรกที่ทำไป Two Worlds นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองผมว่าเรื่องที่สองผมผมผมพบผมว่าผมพบอะไรบางอย่างแล้วผมและที่แน่คือผมรู้สึกว่าผมผมรักตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้ครับ
น้ำเสียงที่โดนมาโดนตั้งคำถามมาเป็นน้ำเสียงความรู้สึกแบบไหนเหรอคะที่เขาถาม
เขาก็
สงสัยหรือว่ายังไง
สงสัยเป็นเป็นความสงสัยมากกว่าถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในในในวงจรนี้
ค่ะ
ก็จะไม่มีทางรู้ว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นยังไง
ค่ะ
ก็มีมีสิทธิ์ที่เขาจะสงสัยได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นบทพิสูจน์หรือว่าความสำเร็จจากการทำเส้นทางนี้คืออะไร
คนดูครับ เอ่อเมื่อไหร่ที่คนดูยอมรับในผลงานของเราเมื่อนั้นจะเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราประสบความสำเร็จ
และตอนนี้ช่วงนี้ค่ะท้ายมัน
นะฮะ
เดือนแห่งความภาคภูมิใจมันมีผลต่อการ ทำซีรีส์หรือว่า feedback เป็นยังไงบ้าง
อ่ะอยาก
คือจริงๆอ่ะเราต้องบอกว่าเราคนไทยเราต้องภูมิใจในเรื่องของ Pride Month ในเรื่องของความหลากหลายและความเท่าเทียม
ใน ในฐานะ
อ่า มากๆนะคะเนื่องจากว่าคือพวกเราเองเนี่ยเวลาเราเราได้ยินจากทุกคนเราจะบอกประเทศไทยเจ๋งมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เวลาคนทั่วโลกตอนนี้ที่มองประเทศไทยคือประเทศไทยแม่งโคตรเจ๋งเลย
ค่ะ
เออที่แบบเปิดรับแล้วก็ยอมรับและมีความเท่าเทียมกันได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ส่วนกระแสตรงนี้ค่ะมันทำให้ ซีรีส์วายของเราที่สนับสนุนกันอยู่แล้วค่ะมี engage มากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราก็มีคนเห็นมากขึ้นดีกว่าอ่ามีคนที่เขาอาจจะ
อืม
มีคนสนใจมากขึ้น
ใช่อาจจะยังไม่เข้าใจอาจ
อ่ะ
อืม
จะ
หันมามองมากขึ้นอืม
ยังแบบมี question อย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มทำความเข้าใจเริ่มเปิดรับเริ่มอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วตอนนี้ก็แบบก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ตอนนี้ภาครัฐได้มาสนับสนุนอย่างเต็มที่แค่ไหนแล้วคะ
ก็มากขึ้นเยอะมากต้องบอกอย่างนี้มากขึ้นเยอะมากก็ผู้ใหญ่ทุกคนก็ไม่รู้เข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าทุกคนก็พยายามเปิดใจอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆทุกคนพยายามเปิดใจเปิดรับพยายามให้การสนับสนุนจริงๆไม่
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ในฐานะสมาคมอะครับหรือว่าในในฐานะของกองทัพโปรดักชั่นครับ
ว่าจะ ก็ทั้งทั้งหมด
คือเริ่มเริ่มไปเริ่มมาพูดไปพูดมาเริ่มเริ่มเป็นในฐานะสมาคมแล้ว
ทั้งทั้งทั้งหมดคือคือคือต้องบอกว่าก็ก็ทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เข้าใจและเปิดรับมากขึ้นเราก็เราก็ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็อยู่ในส่วนที่ทำคอนเทนต์
ค่ะ อืม
support ตรงนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจ
อืมอยากให้ support ต่อไปนะคะ
นานๆนะคะ
เออไปนานๆเลย สุดท้ายค่ะฝากเลยค่ะ ครั้งหนึ่ง Doctor's Mine
ค่ะ
เลย
ช่องเก้ากดสามสิบ
ก็ฝาก Doctor's Mine ด้วยนะคะหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมค่ะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่กองทัพโปรดักชั่นเราตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะแล้วก็ มั่นใจว่าเรื่องนี้จะมีความสุขความสนุกความฟินความจิ้นให้กับแฟนคลับทุกๆคนได้ติดตามนะคะพวกเราเองถ่ายทำเองทุ่มเทเต็มที่นักแสดงทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากๆดูกันเองยังแบบ
อ่า
happy กันเองอยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นผลงานชิ้นนี้นะคะแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันค่ะก็ชมได้เร็วๆนี้นะคะเจอกันแล้ววันที่สิบสามนะคะสิบสามกรกฎาคมนี้นะคะทาง เอ็ม คอท นะคะช่องเก้ากดสามสิบนะคะแล้วก็ดูออนไลน์ทางกองทัพ Channel แล้วก็ uncut ทางวิวค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนี้นิดนึงนะคะ